พี่น้องคะ กินแกงเห็ดเด้อค่ะ ซดน้ำก่อน ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
แซ่บ
ติบข้าว กินกับข้าวเหนียวฮ้อน
ๆ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอีหลีเด้อ อร่อยเลยพี่น้อง จะฮ้อนเด้อ
มันฮ้อนลูกหลาน เดี๋ยวปะว่ามันเย็นก็ปุ๊ดปุ๊ดอยู่ เอาเป่าเป่า
ผู้ใหญ่นะว่าเย็น เด็กนะว่าฮ้อน แม่นบ่คะพี่น้อง แหม
แม่นบ่พี่น้อง
ร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
แกงเห็ดไม่มีสูตร แกงเห็ดบ่มีสูตร สูตรไผสูตรมัน
นี่สูตรแม่หนูเลยนะคะ อร่อยค่ะพี่น้อง
มันก็อยากเฮ็ดคลิปเด้